สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬนะคะ
ก็หินสวยอ่ะ
ภูสิงห์ก็จะตั้งอยู่ตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะคะ จะตั้งอยู่ภายในเขตพื้นที่อนุรักษ์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงดิบกะลา
เป็นเกล็ดนาคา
ป่าภูสิงห์ และป่า ดงสีชมพูนะคะ อันนี้เรานั่งรถเจ้าหน้าที่ขึ้นมานะคะ จุดแรกที่เราจะแวะชมก็คือลานธรรมนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อพระสิงห์ค่ะ ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศความงามกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีหินขนาดใหญ่นะคะ รูปทรงสวยงามค่ะ ขึ้นมาภูสิงห์นี้ก็คือแบบ หินของเขาจะแบบมีรูปทรงต่างๆสวยงามมากจริงๆค่ะ ทุกคนต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะคะ จะจะได้เห็นความสวยงามค่ะ อันนี้ลานธรรมเป็นลานที่กว้างกว้างมากจริงๆค่ะ และหินก็สวยงามจริงๆนะคะ และจุดต่อมาที่เราจะพาไปชมก็คืออันซีนของภูสิงห์นะคะ ก็จะเป็นหินสามวาฬค่ะ จากจุดจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปไม่ไกลนะคะ ก็จะไปถึงหินสามวาฬค่ะ ให้ทุกคนตามไปชมความงามความอันซีนของหินสามวาฬกันนะคะ
ก็เราเดินเข้าไป
ตามไปชมกันนะคะ
ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะหินสามวาฬ
ว่าหินสามวาฬจะเป็นอันซีน ที่แบบยิ่งใหญ่อลังการสวยงามแค่ไหนนะคะให้ทุกคนตามไปชมกันค่ะ
วันนี้เรามา ช่วงบ่าย ก็จะไม่มีหมอกแล้วนะคะ อากาศร้อนๆอบอ้าว อันนี้คือจะเดินไป วานพ่อ
ตอนนี้เราก็จะพาไปชมความงามของวานพ่อก่อนนะคะ
นี่คือวานพ่อค่ะ
ตรงนี้ก็คือวานพ่อนะคะ
นู้นคือวานแม่
ถ้าใครคิดว่าเออมันจะเสียวไหมน่ากลัวไหม
วานลูกอยู่ไหนไม่รู้
กลัวร่วงกลัวหล่นไหม บอกเลยนะคะว่าไม่ค่ะ เพราะว่าหินเขามีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ เดินเรียงหน้ากระดานกันได้หลายคนเลยนะคะ ตามที่เห็นเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
วานลูกอยู่ไหน
มีแต่ความสวยงามให้ทุกคนชมนะคะ
วานแม่ อืม ไม่เดินไปหัวเหรอ อ้าวแล้ววานลูกอ่ะ
ก็หลังจากที่เราชมวานพ่อเสร็จนะคะ เราก็ไปตามหาวานแม่แล้วก็วานลูกกันนะคะ
ตรงนู้นคือทางไปวานพ่อนะคะ ส่วนตรงนี้ ทางไปวานแม่ค่ะ แม่กับลูก อยู่ในนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่คือวานแม่ ค่ะ
ก็เราเดินมาตรงวานแม่ตรงกลางนะคะ ก็ถึงจะสามารถเห็นวานลูกได้ค่ะ ถ้าเรายืนอยู่ตรงวานพ่อจะไม่เห็นวานลูกนะคะ
วานลูก
ตรงนี้ก็คือวานแม่ค่ะ
วานแม่
ตรงกลางนะคะตรงโน้นก็คือวานพ่อนะคะ
นู่นวานพ่อนะคะ
นี่นะคะ ขนาดก้อนหินแบบใหญ่มากจริงๆค่ะ แล้วก็เหมือนที่เขา ตั้งชื่อกันจริงๆนะคะ
นั่นคือวานพ่อนะคะ อันนี้วานแม่
ใครที่อยากขึ้นมานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตกนะคะ ไม่ต้องกลัว เอ๊ะ เดินขึ้นไปจะแบบเสียวๆไหม จะตกลงมาไหมนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะขนาดหินแบบ
ตรงโน้นคือวานลูกนะ
ใหญ่และกว้างขวางแบบเดินได้ทีละหลายๆคนเป็นเรียงหน้ากระดานเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ให้ชมบรรยากาศมุมสูงกันนะคะ บรรยากาศมุมสูงก็คือสวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน นี่นะคะ ให้ทุกคนไปชมความงามกันเลยนะคะ บรรยากาศคือฟินๆเลยนะคะ บรรยากาศมุมสูง จะมองเห็นวานทั้งสามเลยนะคะ เห็นแบบชัดเจนเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้ามองมุมสูงถ่ายถ่ายภาพมุมสูงนะคะ ก็จะแบบอย่างที่บอกก็คือแบบเหมือนจะเสียวๆ เอ๊ะ เดินกันไปได้ยังไงนะคะ แต่พอเดินไปจริงๆก็คือ วาน อ่า ที่เดินได้คือวานพ่อกับวานแม่นะคะ แบบหินแบบกว้างมากนะคะ เดินแบบสบายเลยค่ะ แต่ก็ถ้าใครเดินไปริมๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ให้ทุกคนไปชมความงามกันนะคะ นี่นะคะ คือบรรยากาศแบบฟินๆสวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน ถ้าใครมาแถบบึงกาฬก็ห้ามพลาดนะคะ ให้มาชมความสวยงามของหินสามวาฬกันนะคะ บรรยากาศมุมสูงก็คือแบบว่าฟินมากจริงๆค่ะทุกคน ก็หลังจากที่เราชมหินสามวาฬกันเสร็จนะคะ แล้วก็เดินทางไปชมจุดอื่นๆต่อนะคะ บนภูสิงห์ก็จะมีหลายจุดให้เราชมนะคะ สังเกตหินตามข้างทางนะคะ หินเขาจะมีรูปทรงแบบสวยงามมากจริงๆค่ะ นี่นะคะ จุดนี้
ตรงนี้คือจุดหินช้างค่ะ
ก็จะเป็นจุดหินช้างนะคะ ให้ทุกคนไปดูนะคะว่าเหมือนช้างหรือเปล่านะคะ วิวตรงนี้ก็สวยงามมากค่ะ เห็นด้านล่างแบบกว้างขวางเขียวขจีเลยนะคะ ช่วงนี้ นี่นะคะ ถ้าใครมาเช้าๆนะคะ ที่นี่เปิดตีห้าครึ่งค่ะ ถ้าใครมาเช้าๆแบบก็จะมีหมอกให้ชมนะคะ บรรยากาศแบบ
ชมวิวช่วงบ่าย
ฟิ นๆเย็นสบายมากจริงๆค่ะ
แก่ๆ
แต่ตอนนี้ก็คือตอนบ่ายแก่ๆแล้วนะคะ ก็จะไม่มีหมอกให้ชมนะคะ นี่นะคะหินช้างให้ทุกคนไปชมกันค่ะ
เหมือนอยู่นะ นี่คือหินช้างค่ะ
ว่าเหมือนช้างจริงๆหรือเปล่านะคะ แต่แอดว่าเหมือนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าของหินช้างนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นหัวเป็นงวงเป็นตัวนะคะ เหมือนนะคะ แอดว่า
ตรงนี้คือจุดชมวิว
ก็หลังจากที่ชมหินช้างเสร็จนะคะ แล้วก็ไปชมจุดที่เขาเรียกว่าจุดชมวิวสร้างร้อยบ่อนะคะ
สร้างร้อยบ่อ ก็จะเป็นบ่อน้ำนะ สถานที่
ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่วิปัสสนาของพระอาจารย์ต่างๆนะคะ
หลวงพ่อนะ
ก็จะมาวิปัสสนาตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่นักท่องเที่ยวนะคะ แบบถ่ายรูปโพสท่ากัน
ตรงนี้ตรงนี้คือจุดชมวิวภูสิงห์
ต่างๆกันไปนะคะแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
จะมีที่ให้ชมวิวกี่จุดนะคะ
อันนี้ก็
จะมีที่ให้ชมวิวหกจุดนะคะอยู่ในภูสิงห์
คือจุดชมวิวสร้างร้อยบ่อนะคะ
ที่มีหินสามวาฬ
ก็ตามหินก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ
อันนี้คือบ่อน้ำ
แบบเยอะมากจริงๆค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าสร้างร้อยบ่อค่ะ ให้ทุกคนไปนับกันนะคะ ว่าจะครบร้อยบ่อหรือเปล่านะคะ ถ้าช่วงที่ฝนตกแบบ น้ำเต็มบ่อนะคะก็จะสวยงามค่ะ
นี่คือร้อยบ่อเหรอ
แต่ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงไปนานนะคะ
อันนี้ใช่ไหม
น้ำก็จะมี
คือ คือแบบนี้
ไม่เต็มนะคะ
อะไรนะ สร้างร้อยบ่อ
บางบ่อก็มีบางบ่อก็ไม่มีนะคะ
อันนี้คือบ่อใหญ่สุดใช่ปะ
ให้ทุกคนไปชมความงามกันนะคะ
อีบ่อเล็กก็นับเอานะคะ ให้มันครบร้อย นับไม่ครบร้อยก็ไม่ต้องกลับนะคะ นับให้ครบร้อยนะคะ นี่คือบ่อเล็กๆ ใครนับไม่ครบร้อยไม่ต้องกลับค่ะ นี่คือร้อยบ่อ
เดี๋ยวจะไปถ่ายมุมกับน้องอยู่
อืม
บนภูสิงห์เนี่ยนะคะก็จะมี
แต่ถ้ามีน้ำก็จะสวยเนาะ
จุดหลักๆที่ให้ชมวิว หก จุดนะคะ แต่ละจุดก็มีความสวยงามต่างกันนะคะ แต่วันนี้บางจุดแอดก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะคะ จุดนี้จุดสร้างร้อยบ่อก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะมาชมกันในวันนี้นะคะ
ภูสิงห์ มีจุดชมวิวทั้งหมดหกจุดนะคะ
ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศความงามกันนะคะ
ที่จุด unseen สุดก็คือหินสามวาฬ ตรงนี้คือสร้างร้อยบ่อ อ่ะ ถ่ายก่อน <laughs> เดี๋ยวถ่ายคู่เลย เราถ่ายวิดีโอให้ตัวเองก็ถ่ายรูปไปด้วยเลย
หนึ่ง สอง สาม
และทริปเที่ยวภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬในวันนี้ก็จบที่ ชมวิวที่สร้างร้อยบ่อนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพจและช่อง YouTube อีหล่าขาเลาะด้วยนะคะ
พี่พี่
ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาถือเฉอะเพลินเลย นี่พี่
ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหม